มันไม่ใช่ความผิดของคุณ ถ้าคุณเกิดมาจน แต่ถ้าคุณตายอย่างยากจน มันเป็นความผิดของคุณ ประโยคนี้เป็นของบิลเกต นักธุรกิจ นักลงทุน และนักออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชาวอเมริกัน เขาคือผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft บริษัทซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งในหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก วันนี้เป็นเวอร์ชั่นของบิลเกตนะครับ และมีสามหัวข้อหลักที่บิลเกตได้แชร์เอาไว้ ข้อหนึ่ง ชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อรวยเท่านั้น ข้อสอง เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง ข้อสาม จดจำบทเรียนแห่งความล้มเหลว และเดี๋ยวเราไปขยายความกันครับ ข้อหนึ่ง ชีวิตนี้เราเกิดมาเพื่อรวย เหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้คนเราจนหรือรวยก็คือความเชื่อนี่เอง คนที่เชื่อว่าตัวเองเกิดมาเพื่อจนเท่านั้น คงไม่มีวันร่ำรวยหรอกครับ เพราะเขาจะยอมรับโชคชะตาของตัวเอง ยอมจำนนกับสภาพชีวิตที่หยิบยื่นให้ แล้วก็ไม่คิดที่จะต่อสู้หรือพยายาม ส่วนคนที่คิดว่าตัวเองเกิดมาเพื่อร่ำรวยนั้นจะไม่มีวันจน แม้เขาจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม มีชีวิตในวัยเด็กที่ยากจนก็ตาม หรือว่าจะต้องอดทนกับความยากจนในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิต แต่สุดท้ายพวกเขาก็จะพยายามดิ้นรน ต่อสู้จนร่ำรวยขึ้นมาในที่สุด เพราะเขาเชื่อว่าความรวยคือสิ่งที่พวกเขาเลือกได้ และเกิดมาเพื่อชีวิตของพวกเขา เขาเพียงแต่ต้องต่อสู้ เรียนรู้เพื่อจะได้มันมา มีคนมากมายครับที่เกิดมาจนแล้วก็จนไปตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าพวกเขาขาดความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกระดับชีวิตตัวเองให้สูงขึ้น ในขณะเดียวกันก็มีคนมากมายที่เกิดมาจน แล้วกลับกลายมาเป็นคนรวย มีเงินเป็นร้อยล้าน พันล้าน เพราะพวกเขามีศรัทธาอันแรงกล้าในตัวเอง คนพวกนี้ตื่นขึ้นมาทุกวัน และคิดเพียงสิ่งเดียวว่า เขาไม่ต้องการยอมรับความยากจนเข้ามาในชีวิต เขาต้องการร่ำรวยมากกว่า สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการไม่ใช่แค่เงิน หรือว่าชีวิตที่สุขสบาย แต่คือการพิสูจน์ตัวเองว่าเราเกิดมาแบบจงใจเพื่อเปลี่ยนแปลงโชคชะตา และสามารถมีทุกอย่างได้ตามที่ฝันไว้ นั่นคือคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ความรวยไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์คุณค่าของเรา แต่คือความแข็งแกร่งของเราต่างหาก ที่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จากความยากจนไปสู่ความร่ำรวย นั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องพยายามและต่อสู้ เราทุกคนมีสิทธิ์โดยชอบธรรมแต่กำเนิดที่จะเกิดมาร่ำรวย เรามีความสามารถ มีโอกาสทุกคนครับ และแน่นอนในทางของความร่ำรวยเนี่ยมันก็มีอุปสรรคด้วยเช่นเดียวกัน มันมีการต่อสู้และไม่ต่อสู้ คุณจะเลือกอะไรล่ะ ต่อสู้หรือว่าไม่ต่อสู้ เพราะฉะนั้นจงเริ่มต้นทุกอย่างด้วยความเชื่อที่จะสร้างพลังอันยิ่งใหญ่ว่า เราเกิดมาเพื่อร่ำรวยและเป็นสิทธินั้นของเราอย่างแท้จริง จงมุ่งมั่นต่อสู้อุตสาหะ แล้วสักวันเราจะเอาชนะโชคชะตาได้สำเร็จ ข้อสอง จงเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครก็ตามในโลกใบนี้ เพราะว่านั่นคือการดูถูกตัวเองครับ จำไว้เลยว่าเราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมกับคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง เรามีบางสิ่งที่พิเศษกว่าคนอื่นเสมอ เรามีความสามารถ มีพรสวรรค์ มีข้อดีในแบบของเรา เราทุกคนมีคุณค่าในแบบที่แตกต่างกัน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ทุกคนต่างมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทุกคนสามารถทำ เป็น และมีในสิ่งที่เราฝันได้ นั่นคือสิทธิและโอกาสในชีวิตที่เราทุกคนมีอยู่เท่าเทียมกัน แต่เหตุผลที่ทำให้ใครบางคนด้อยกว่าคนอื่นนั้น เป็นเพียงเพราะว่าความเชื่อมั่น ความศรัทธาในตัวเองที่ด้อยกว่าคนอื่นครับ เพราะเราเนี่ยมักจะคิดว่าเราไม่คู่ควร ไม่มีค่าพอ ไม่ดีพอ ไม่สามารถได้รับในสิ่งที่คนอื่นจะได้รับ เราจึงไม่เคยได้รับมันจริงๆ ในโลกความเป็นจริง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยตระหนักว่าเราก็เป็นคนหนึ่งเท่านั้น ที่สามารถที่จะกล้าอ้างสิทธิ์ว่าเราเนี่ยต้องการอะไร เราต้องคิดอย่างคู่ควรว่าเราสามารถเป็นคนคนนั้นได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องไม่ดูถูกตัวเอง เราจะต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเราเอง ความพยายามของเราและทำสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำงานทำธุรกิจหรือว่าใช้ชีวิตแบบใดก็ตาม จงใช้ชีวิตอย่างคู่ควร จงใช้ชีวิตเนี่ยให้คู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเราเนี่ยทำได้ไม่ดีพอ ไม่มีใครสามารถกำหนดสิ่งที่เราจะสามารถทำเป็นและมีได้ในชีวิตนี้ นอกจากตัวเราเอง แม้เราเนี่ยไม่ได้เหนือไปกว่าคนอื่น เราก็สามารถได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการในชีวิตได้ ขอเพียงแค่เราเนี่ยเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองเท่านั้น คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ข้อสาม จงจดจำบทเรียนแห่งความล้มเหลว มันไม่เสียหายที่จะฉลองให้กับความสำเร็จ แต่อย่าลืมนึกถึงบทเรียนจากความล้มเหลวนั้นด้วย ความสำเร็จมันก็คือสิ่งที่เราทุกคนต้องการมันครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเราต่อสู้มามากมายเพื่อความสำเร็จ เรามักจะรู้สึกยินดีเฉลิมฉลองจริงไหมครับ เราส่วนมากเนี่ยมักจะชื่นชมตัวเองว่าประสบความสำเร็จ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพลังให้ตัวเอง มันคือสิ่งจำเป็นเลยแหละครับ แต่ในขณะเดียวกัน ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีสิ่งที่ผิดพลาด ล้มเหลวมามากมายครับ แต่มันจะมีค่ามากถ้าหากเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยมันผ่านไป แต่เราเนี่ยเรียนรู้และจดจำมันไว้เป็นบทเรียน สอนตัวเองบนเส้นทางเดินต่อไปข้างหน้า วันที่เราประสบความสำเร็จ เราก็ต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีก อีกระดับ อีกระดับ มันคงจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องกลับไปล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียนรู้มากขึ้น บทเรียนจากความล้มเหลวนั้นมีค่ามากสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้แค่จดจ่อกับความสำเร็จเท่านั้น พวกเขานึกถึงความล้มเหลวที่ผ่านมาเพื่อเตือนสติตัวเอง คนเหล่านี้ชอบก้าวพลาดในสิ่งใหม่ ไม่ใช่ก้าวพลาดในสิ่งเดิม เพราะการล้มเหลวในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้ก็คือการก้าวไปข้างหน้า แต่การล้มเหลวในสิ่งที่เคยเรียนรู้ก็คือการก้าวถอยหลัง การชื่นชมความสำเร็จของตัวเองมากเกินไป อาจจะทำให้เราพยอง เลินเล่อ และลืมนึกไปว่าเรายังมีโอกาสที่จะล้มเหลวได้อีกในวันข้างหน้า ความจริงแล้ววิถีทางที่ดีที่สุดคือ มันไม่ใช่การล้มเหลว แต่คือการหลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่ไม่จำเป็น เท่าที่คุณจะทำได้ ดังนั้นจงจดจำบทเรียนจากความล้มเหลวไว้ตลอดเวลา ในทุกย่างก้าวที่คุณเดิน แล้วคุณจะมีโอกาสได้ชื่นชมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็เป็นไอเดียความคิดของบิลเกต หนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลก และเดี๋ยว อี พี หน้ามาพบกับความคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์กันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ